สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีมีนของเรามาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครทำให้หัวใจของคุณสดใสนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น timeless ก็ได้ แล้วก็เป็น random ก็ได้นะคะ ของเพื่อนชาวราศีมีนของเราไม่จำกัดช่วงเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเจอคลิปนี้อาจจะมีพลังงานตรงกับคุณหรือว่าเป็นพลังงานของคุณเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะตัวตน ของคนคนนี้กันจ้ะ อืม The Sun นะคะ The Sun คนคนนี้มีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ เป็นคนน่ารัก เป็นคน friendly นะคะ เป็นคนที่มี เอฟ ซี เยอะนะคะ เป็นคนร่าเริงสดใสอ่ะ ใครอยู่ใกล้ก็สดใสนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคนต่างชาติที่มีอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้ สองถ้วย อืม เหมือนคนคนนี้เขาแบบ ได้เจอคนที่เขาถูกใจอยู่นะ ตอนนี้ อาจจะเป็นเพื่อนๆชาวราศีมีนของเราก็ได้นะคะ ได้เจอคนที่เขารู้สึกว่าถูกใจมากๆ หนึ่งถ้วยแล้วเขาก็น่าจะ เริ่มสานสัมพันธ์แล้วนะคะ สำหรับบางคู่บางคน เขาน่าจะเริ่มลุกเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าหัวใจเขาพองโตนะคะ หนึ่งเหรียญน่ะ เห็นไหม คนคนนี้เป็นคนที่แบบ มีกิมมิคของความชอบเซอร์ไพรส์อยู่ในตัวนะคะ ชอบเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆ ทำให้รู้หรือทำให้เรารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์หรือว่า ทึ่งในตัวเขาอยู่พอสมควร สี่ไม้เท้า โอเค สี่ไม้เท้า อืม สี่ไม้เท้านะคะ ถ้าเกิดว่าเขา อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือเคยแต่งงานแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะอยากมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนอบอุ่นนะ หรือเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ สี่ถ้วย เหมือนเขาแอบชอบใครอยู่อะ เหมือนเขามีคนที่เขาแอบชอบอยู่นะ อืม สี่ถ้วยนะคะ มีการแอบอยู่อะ แอบชอบอยู่ หรือจริงๆคนที่แอบชอบอะ ก็รู้สึกเหมือนกันแหละ แต่ว่า คือยังไม่รู้ตัวเอง ยังไม่รู้ตัวเองนะคะ The Fool เป็นคนเฮฮาร่าเริง ชอบท่องเที่ยวเดินทางนะคะ รักอิสระ มีแนวโน้มเป็นต่างชาตินะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะต้องเดินทางไปมาหากันนะคะ นี่ หกดาบ อืม การเดินทางมานะคะ อันนี้หันหน้ามาทางนี้นะคะ แสดงว่าเดินทางมา อาจจะกำลังเดินทางเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ เขาน่าจะชอบคนที่แบบเหมือนต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อัศวิน ถือถ้วย เออ เป็นเกี่ยวกับการเดินทางเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากเพื่อนๆแหละนะคะ คนคนนี้ แต่เขายังแบบ มาไม่สุดน่ะ หรือว่าถ้าจีบก็ยังจีบเราไม่สุด หรือว่าเข้ามาในชีวิตเราแบบยังไม่สุดอะค่ะ มัน มันยังเหมือนมีอะไรอยู่นะคะ ถึงยังมาไม่สุดนะคะ เหมือนกำลังมา แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจน อืม เอางี้ดีกว่ากำลังมาแต่ยังไม่ชัดเจน สามถ้วย มาแบบไม่ชัดเจน เขาอาจจะมาในรูปแบบของการพยายามเข้ามาเป็นเพื่อนของคุณก่อนก็ได้ อืม Lover โอเค ทรายขอพูดในสองกรณีกับการที่มาไม่ชัดเจนของเขา คือมันมีสี่ไม้เท้าตั้งแต่แรก คือหมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่นะคะ แล้วเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ เขามีใจให้คุณอยู่นะคะ แต่มันยังติดแม่น้ำของการมีเจ้าของอยู่นะ เนี่ย lover นะคะ มีเจ้าของสามถ้วยเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามนะคะ เอ่อ ความรักยังเป็นพิษอยู่ มีงูพิษอยู่ข้างหลัง lover ตัวนี้ นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ เขาก็อาจจะมีใจแอบชอบคุณแหละนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะกลัวนะคะ กลัวในเรื่องราวของความรัก อืม นะคะ เขาอาจจะเคยผิดหวังในความ รักมาเยอะนะจ๊ะ The Death The Death แต่ตอนนี้เหมือนเขาตัดสินใจได้แล้วนะ The Death เขาจะเริ่มต้นนะคะ เขาน่าจะเริ่มต้น อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ เอ่อ เราก็น่าจะทิ้งความรู้สึกเก่าๆ เขาน่าจะเริ่มตัดสินใจได้นะคะ เพราะเริ่มจะออกเดินทางมาแล้วนะคะ ทีละนิดนะคะ ไม่ต้องใจร้อน มาดูพลังงานความสัมพันธ์กันจ้า ห้าดาบมาเลยอะค่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้ห้าดาบมาเลย ดูแบบ ดูมีปัญหานะ ดูมีปัญหานะ ความสัมพันธ์นะ เจ็ดถ้วยเนี่ย มันเหมือนภายในใจมันปลูกต้นรักอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ เปิดเผยได้ บอกใครได้ ไม่สามารถจะแตะต้องไปจนถึงการกลายเป็นคนรักที่ออกนอกหน้าได้ The Hangman เริ่มต้นก็คือเหมือนจะดีนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ The Hangman เขาน่าจะมีอะไรผูกติดหรือฝั่งคุณก็ได้นะ อืม หนึ่งถ้วย มันเป็นเหมือน ได้แค่เริ่มต้นนะคะ เป็นเหมือนโอกาสได้พูดคุยกัน เพราะว่าตัวเขาน่าจะมีพันธะหรือมีห่วงหรือ มีอะไรในใจที่ทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะ เดินหน้าต่อกับเราได้อ่ะ ทั้งที่เขาก็น่าจะพยายามแล้วนะคะ เจ้าชายถือไม้เท้าเนี่ย อืม เขาน่าจะพยายามแล้ว นะคะ น่าจะพยายามแล้ว เก้าดาบใบสุดท้าย พยายามแล้วอะแต่ว่า อืม มันยังมีอุปสรรคนะคะ เพราะมันขึ้นมาตั้งแต่ห้าดาบเลย มีงูพิษตัวนี้พันไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสสูงนะว่าคนที่เข้ามาทำให้หัวใจของคุณกำลังสดใสอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ที่มีครอบครัวแล้ว แต่ว่า เนื่องจากเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากครอบครัวนะคะ แนวโน้มมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาน่าจะเทใจหรือมีความหวั่นไหว มีความรู้สึกเอียงมาหาคุณนั่นเอง นะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวม พลังงานรวม ภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ที่ดีที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ